นิจฉัย กรณีที่พลเอกสมเจตบุญถนอมและคณะ ยื่นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กรณีที่ประธานรัฐสภารวมถึงสสและสวอีก
นี่ เปิด ไฟสองข้างครับ
312 คน เข้าชื่อเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภาไม่ชอบ
อันนี้แบบกระพริบได้ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไฟขามันตัด
ทั้งรูปแบบกระบวนการและเนื้อหา
ครับอีกข้างหนึ่งครับ
และถือว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
นี่เป็นแบบสองค้าง
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 68 วรรคหนึ่งหรือไม่
แล้วกระพริบได้ครับ มาดูไฟ take down หน้าครับ
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญระบุว่ามีอำนาจพิจารณาและวินิจฉัยได้
นี่แบบค้างครับแสงไม่ธรรมดาเลย take down หน้า
ประเด็นกระบวนการพิจารณาศาลวินิจฉัยว่าร่างรัฐธรรมนูญที่เสนอให้รัฐสภาวาระที่
กระพริบครับ
1 เข้ารับหลักการ
มาดู step ต่อเลยครับ
ไม่ตรงกับร่างเดิมที่นายอุดมเดชรัตนเสถียรยื่นไว้เมื่อเดือนมีนาคมปีนี้แต่เป็นร่างที่พิมพ์ขึ้นใหม่
แสงไม่ธรรมดา
และมีเนื้อหาแตกต่างจากร่างเดิม
ครับเลนส์สะท้อน
เท่ากับเป็นการแก้ไขโดยไม่ชอบ
ครับ
ประเด็นการแปรยติตั้งแต่การพิจารณาวาระที่
เป็นแดงน้ำเงินทั้งตัวนะครับ ขามีไฟ เป็นเลน
โดยใช้สิทธิ
ส์สะท้อนตัว top สุดครับ
การอภิปรายและปิดประชุม ถึงการแบ่งระยะเวลาวันแปรยติและลงมติ
สนใจติดต่อ 911 Traffic Pro ครับขอบคุณครับ
มีขั้นตอนที่ไม่ครบ